เมื่อวิวัฒนาการมาถึงขีดสุด และมนุษย์จะสูญพันธุ์หรือกลายเป็นมนุษย์ต่างดาว ในทางวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีหนึ่งที่กล่าวว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกล้วนแล้วแต่มีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน จากสัตว์เซลล์เดียว วิวัฒนาการขึ้นมาอยู่บนบก แตกแขนงกันเป็นแมลง สัตว์เลื้อยคลาน ไดโนเสาร์ มาจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ทุกชนิดมีวิวัฒนาการจนเมื่อถึงขีดสุดก็จะหยุดวิวัฒนาการและสูญพันธุ์ไป รุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลก และวิวัฒนาการของมนุษย์ในปัจจุบันจะถึงขีดสุด และหยุดลงเมื่อไร และจะสูญพันธุ์ไปเช่นเดียวกับบรรพบุรุษของเราหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันเมื่อวิวัฒนาการถึงขีดสุดแล้ว วิวัฒนาการก็จะหยุดลง สิ่งที่ตามมาก็คือความเสี่ยงทางชาติพันธุ์ ซึ่งจะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ไป เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลก มนุษย์ยุคปัจจุบันคือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โฮโมเซเปียน จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตระกูลที่อยู่ร่วมกับลิงไม่มีหางหรือวานรอื่นๆ เชื่อกันว่าคนยุคเราคือวิวัฒนาการสูงสุดของมนุษย์ มีลำตัวตั้งตรง มีสมองที่มีความสามารถในการใช้เหตุผลเชิงนามธรรม การพูด การประดิษฐ์ภาษา และการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งสัตว์ชนิดอื่นทำไม่ได้ แต่กว่าเราจะเป็นเรา อย่างเช่นทุกวันนี้ เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ได้ผ่านกระบวนการวิวัฒนาการ จากสปีชีส์ของบรรพบุรุษที่สาบสูญจากโลกไปแล้ว นับสิบสิบสปีชีส์ ถ้าเราคิดว่าเราสมบูรณ์แล้ว แต่เป็นไปได้หรือไม่ว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ยุคใหม่ ก็อาจหนีชะตากรรมไปไม่พ้น คือต้องสูญพันธุ์ไปเช่นเดียวกับบรรพบุรุษ ในขณะเดียวกันโลกก็ต้องมีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ๆ ถือกำเนิดขึ้นมา และวิวัฒนาการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา ลักษณะทางกายภาพ ชีวภาพต่อไปในอนาคตอีกนับพันนับหมื่นปี แนวโน้มวิวัฒนาการยุคต่อไปของมนุษย์ ไม่ใช่เรื่องที่ห่างไกลเกินจริง ไม่เพียงแต่จะเป็นแค่จินตนาการในภาพยนตร์เท่านั้น ความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ในระดับนาโน บวกกับเทคโนโลยีชีวภาพ การตัดต่อดัดแปลงพันธุกรรมของมนุษย์ การผลิตชิป คอมพิวเตอร์ ชีวภาพ ซึ่งสามารถฝังเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ และจักรกลชีวภาพต่างๆ กำลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมนุษย์ วิวัฒนาการหนึ่งที่เห็นได้ชัดในยุคนี้ก็คือ การผสมพันธุ์ข้ามพงศ์พันธุ์ของมนุษย์ต่างเชื้อชาติทั่วโลก นอกจากนั้นเทคโนโลยีสารสนเทศที่เข้ามาก็มีบทบาท ทำให้วัฒนธรรมของแต่ละเชื้อชาติเริ่มละลายหายไป สร้างเทรนด์ใหม่ที่เรียกกันว่าปรากฏการณ์วัฒนธรรมเดียวหรือ monoculture สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่สร้างความไม่มั่นคงในชีวิต เช่น ภัยจากไฟสงคราม และภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจส่งผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ในอนาคต เช่น ถ้าเกิดสงคราม อาวุธร้ายแรง หรืออุกกาบาตดาวเคราะห์น้อยชนโลกขึ้นมาจริงๆ สิ่งแวดล้อมบนโลกก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรง ทำให้มนุษย์ต้องปรับตัวตามไปด้วยโดยอัตโนมัติเพื่อเอาชีวิตรอด วิวัฒนาการที่เจริญขึ้น สร้างความเหิมเกริมและความมั่นใจให้กับมนุษย์ที่ต้องการพัฒนาตนเองเหนือขีดจำกัดทางธรรมชาติ และเป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ในปัจจุบัน ข้อสนับสนุนเรื่องนี้ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปก็คือ การใช้ยาเสริมสมรรถภาพ สมองและร่างกาย ก้าวไปไกลกว่านั้นก็คือความพยายามในการใช้เทคโนโลยีชีวภาพ สร้างมนุษย์เหนือมนุษย์ขึ้นมาในห้องทดลอง นี่ยังไม่รวมถึงความพยายามประดิษฐ์จักรกลที่สามารถนำมาใช้แทนอวัยวะร่างกายที่เสื่อมสภาพและเสียหาย การทดลองฝังชิปอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในสมองคนพิการ เพื่อทดลองให้ผู้ป่วยใช้คลื่นสมองสั่งงานคอมพิวเตอร์ ซึ่งวิวัฒนาการเหล่านี้กำลังก้าวหน้าไปตามลำดับ ถ้ามนุษยชาติมีชีวิตอยู่นานมากพอ มนุษย์อาจเดินทางไปนอกโลกเพื่อตั้งถิ่นฐานบนดาวดวงใหม่ การกระทำเช่นนั้นจะต้องอาศัยเทคโนโลยีชีวภาพผสมผสานกับจักรกลอัจฉริยะ เพื่อดัดแปลงสภาพร่างกายของมนุษย์ให้ทนทานต่อสิ่งแวดล้อมในสภาพต่างดาว นั่นก็หมายความว่าเมื่อวันนั้นมาถึงมนุษย์โลกก็จะกลายสภาพวิวัฒนาการตัวเองเป็นมนุษย์ต่างดาว คริส เมสัน นักพันธุศาสตร์ ซึ่งเป็นรองศาสตราจารย์ด้านสรีรวิทยาและชีวฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยวิลคอนเนลในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะนักวิจัยทางวิทยาศาสตร์ 10 คนของนาซา รับผิดชอบโครงการวิจัยศึกษานักบินอวกาศฝาแฝด มาร์คและสกอตต์ เคลลี่ของนาซา โดยให้สกอตต์ เคลลี่เดินทางขึ้นไปใช้ชีวิตในห้วงอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เป็นระยะเวลานานเกือบปี ในขณะที่มาร์คคู่แฝดยังคงใช้ชีวิตอยู่ปกติบนพื้นโลก การนำเอาปฏิกิริยาทางชีวะต่อสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงของทั้งสองมาเปรียบเทียบกัน นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถเรียนรู้ว่าการเดินทางในอวกาศเป็นเวลานานนั้นส่งผลกระทบต่อร่างกายของมนุษย์อย่างไรและมากแค่ไหน ทีมวิจัยของเมสันพบข้อมูลทรงคุณค่ามากมายจากการศึกษาเบื้องต้นในโครงการดังกล่าวโดยเฉพาะในส่วนที่มีผลกระทบในเชิงพันธุกรรม เมสันเปิดเผยว่าการศึกษาครั้งนี้ทำให้ได้ข้อมูลมากมาย ว่าด้วยการแสดงออกทางยีนของมนุษย์ในช่วงระยะเวลาต่างๆของการเดินทางไปในอวกาศ ตั้งแต่ถูกส่งขึ้นไปในอวกาศเรื่อยๆไปจนถึงการกลับคืนสู่โลก ซึ่งก่อสภาวะเครียดสูงมาก ข้อมูลดังกล่าวมีประโยชน์อย่างมากในอนาคตสำหรับใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาหาวิธีบรรเทาอันตรายต่อมนุษย์ ในระหว่างการท่องอวกาศในอนาคต ผลจากการวิจัยพบว่ากรณีของสกอตต์เคลลี่นั้นเมสันกล่าวว่าหากมีการศึกษาอย่างต่อเนื่องจนมั่นใจได้ว่าขั้นตอนการกลับสู่โลกส่งอันตรายต่อมนุษย์อวกาศนักวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถพัฒนาวิธีการต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบที่ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นดังกล่าว หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆเลยก็ได้ต่อนักบินอวกาศเหล่านั้นเลย เพราะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่ร่างกายของมนุษย์จำเป็นต้องตอบสนองอยู่แล้ว จากการศึกษาดังกล่าวนักบินอวกาศในอนาคตอาจจำเป็นต้องผ่านกระบวนการทางการแพทย์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือด้วยเครื่องมืออื่นใดให้สามารถบรรเทาผลกระทบจากการแผ่รังสีในอวกาศได้ในระยะเวลายาวนาน เช่นการตัดแต่งพันธุกรรมของมนุษย์ อาจจะช่วยให้มนุษย์มีขีดความสามารถในการต่อต้านผลกระทบจากการแผ่รังสี ในการใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศนานๆ หรือเมื่อต้องใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นอย่างเช่นดาวอังคารเป็นต้น คริสเมสันระบุว่านักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องค้นหาให้พบว่าทำอย่างไรให้เซลล์ร่างกายของมนุษย์จึงจะสามารถทนต่อผลกระทบจากการแผ่รังสีได้มากขึ้นกว่าเดิมและยังคงสภาวะสุขภาพที่ดีเอาไว้ตลอดช่วงการเดินทางในอวกาศนานๆ การตัดแต่งพันธุกรรมนี้ มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้หากพิจารณาจากผลการศึกษาพื้นฐานก่อนหน้านี้ ที่พบว่าวิธีที่ได้ผลที่สุด ในการทำให้เซลล์ที่ดีในร่างกายของคนสามารถต่อต้านการแผ่รังสีได้ เชื่อว่าในอนาคตเมื่อมีการค้นพบ วิธีการที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยในการตัดแต่งพันธุกรรมของมนุษย์เพื่อให้อยู่รอดบนดาวอังคารได้ นอกจากนั้นนักวิทยาศาสตร์อาจใช้ทางเลือกอีกทางนั่นก็คือการผสมผสาน DNA ของมนุษย์เข้ากับ DNA ของสัตว์ในสปีชีส์อื่น ตัวอย่างเช่นหมีน้ำหรือทาร์ดิเกรดาสัตว์จิ๋วขนาดเล็ก ซึ่งสามารถยังชีพอยู่ได้ในสภาวะที่อันตรายสุดโต่งต่อชีวิต แม้แต่ในอวกาศที่เป็นสุญญากาศอีกด้วย การผสมผสานดังกล่าวเป็นไปเพื่อพัฒนาเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ให้มีขีดความสามารถในการต้านทานผลกระทบที่เป็นอันตรายหลากหลาย รวมถึงการแผ่รังสีในอวกาศด้วย คริสเมสันเชื่อว่าการตัดแต่งต่อเติมพันธุกรรมของมนุษย์มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางสรีระของมนุษย์ โดยธรรมชาติเองแล้ว เมื่อมีความจำเป็นต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในห้วงอวกาศนานๆ หรือใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น เช่นดาวอังคาร คริสเมสันเชื่อว่าการตัดแต่งต่อเติมพันธุกรรมของมนุษย์นั้นมีความจำเป็น และมีความเป็นไปได้ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางสรีระของมนุษย์โดยธรรมชาติเอง เมื่อมีความจำเป็นต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนห้วงอวกาศนานๆ หรือใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น เช่นดาวอังคารหรือดวงจันทร์ เมสันแสดงความมั่นใจอย่างสูงมากว่า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นคำถามจึงไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่ต้องถามว่ามนุษย์จะวิวัฒนาการในขั้นตอนนี้เมื่อใดเท่านั้นเอง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ